สัญญาณการเลื่อนระดับทางจิตวิญญาณ และการเข้าสู่กระบวนการเลื่อนระดับทางจิต สำหรับผู้ที่ฝึกจิต ฝึกสมาธิ ฝึกการเปิดตาที่3 ฝึกการเพิ่มพลังจิต ฝึกการติดต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือพลังงานที่มองไม่เห็น หรือแม้แต่ผู้ที่ฝึกให้ตัวเองมีความสุข ฝึกการปรับคลื่นสมอง ให้อยู่ในระดับคลื่นความถี่เดียวกันกับธรรมชาติ และอยากรู้ว่าเราได้เข้าสู่กระบวนการเลื่อนระดับทางจิตแล้วหรือยัง จะมีการสังเกตดังต่อไปนี้ 1. เราจะเริ่มเห็นสัญลักษณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ตัวเลข สัญลักษณ์ต่างๆทางธรรมชาติ ที่เกิดขึ้นบ่อยจนผิดสังเกต เกิดขึ้นเหมือนบังเอิญที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติ เช่น การเริ่มเห็นชุดตัวเลขซ้ำๆในทุกๆที่ หรือเหตุการณ์ธรรมชาติอื่นๆ เช่น การเห็นแสงสีรุ้ง การเห็นสายรุ้ง การเห็นเมฆสีรุ้ง การเห็นพระอาทิตย์หรือพระจันทร์ทรงกลด เป็นต้น 2. มีการปวดตามข้อต่อที่สอดคล้องกับจักระ คอ ไหล่ และหลังส่วนกลางเป็นต้น 3. มีเหตุการณ์ในอดีตเกิดขึ้นแบบฉับพลัน ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เราลืมไปแล้ว 4. เกิดการปิติ ยินดี แบบไม่มีเหตุผล 5. เริ่มกลับมาฟังสัญชาตญาณภายในของตัวเองเพิ่มมากขึ้น มีความเชื่อและทำตามสัญชาตญาณของตัวเองเพิ่มขึ้น และรู้สึกว่าความจริงต่างๆควรถูกเปิดเผย ถึงเวลาที่จะกลับมาเชื่อตัวเอง เป็นตัวเอง ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง เลิกทำตัวให้คนอื่นมารัก บางครั้งก็ออกจากงานที่ต้องทำเพื่อคนอื่น หรือบางครั้งก็เลิกลาหย่าร้าง กับคนที่ตนต้องทนอยู่ กับคนที่ตนต้องทนอยู่ 6. ชอบปลีกวิเวก จากคนที่ชอบไปนู่นไปนี่ พบปะผู้คน เข้าสังคม กลับรู้สึกไม่สนใจ กิจกรรมภายนอก รู้สึกอยากอยู่คนเดียว ปลีกวิเวก รักสันโดษ มีความสุขกับการอยู่ตามลำพัง มีความสุขกับการอยู่คนเดียว ทำกิจกรรมคนเดียว ไปไหนมาไหนคนเดียว มักจะเก็บตัว ไม่ค่อยอยากยุ่งกับใคร เหมือนมีอะไรต้องสะสาง ชำระล้าง มักจะรู้สึกวุ่นวายกับภายในตนเองมากกว่าสิ่งอื่นใด 7. เริ่มพบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่ไม่บังเอิญ เช่น การคิดถึงใครสักคน และคนคนนั้นก็ติดต่อมาพอดี การคิดอะไรบางอย่าง แล้วอีกฝั่งก็ตอบกลับมา โดยที่เราไม่ได้กล่าวออกไป หรือการคิดคำถามอะไรบางอย่าง แล้วก็มีคำตอบผ่านมาทางเสียงบางเพลง ผ่านมาบางบทความ ผ่านทางข้อความต่างๆ ซึ่งตรงกับคำถามที่เราได้ถามไว้ในใจ หรือไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ทางจิต การมีลางสังหรณ์ การเหมือนมีญาณหยั่งรู้ การรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า และรับรู้ความรู้สึก หรือเรื่องรู้ความคิดของผู้อื่น ที่ไม่สามารถอธิบายทางวิทยาศาสตร์ได้ 8. มีเหตุการณ์ที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลง เลือกไม่ได้ เช่น ความตาย การพลัดพราก การสูญเสีย การหมดเนื้อหมดตัว การจบสิ้นความสัมพันธ์ การเปลี่ยนงาน การจบงาน การสิ้นสุดของบางสิ่งบางอย่าง การเจ็บป่วย การเกิดมรสุมในชีวิต อาจเกิดในครั้งคราว หรือประเดประดังกันเข้ามาทีเดียว บังคับให้เราไปต่อไม่ได้ อย่างไม่มีทางเลือก บังคับให้เราต้องปล่อย ต้องทิ้ง บังคับให้เราตื่น และหันกลับมาทบทวนใหม่ว่าเราเป็นใคร เราต้องการอะไรในชีวิตนี้กันแน่ 9. เริ่มให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณที่ไม่ใช่เรื่องศาสนา คลุกคลีอยู่กับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคลื่นพลังงาน คลื่นพลังจิต คลื่นพลังจักรวาล มิติคู่ขนาน วิทยาศาสตร์ทางจิต มีความปรารถนาที่จะเชื่อมต่อ หรือสื่อสารกับโลกทางจิตวิญญาณ กับสิ่งเหนือธรรมชาติ หรือโลกต่างมิติ เช่น เทพ เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จิตจักรวาล 10. มีความปรารถนาที่จะออกจากความกังวล หรือรูปแบบการใช้ชีวิตเดิมๆ รู้สึกต้องการค้นหาการใช้ชีวิตของตนเอง อยากเป็นอิสระ อยากเป็นตัวของตัวเอง อยากมีชีวิตของตัวเอง อยากหลุดพ้นจากผู้คน หรือสิ่งต่างๆ ที่ทำให้ตัวเองรู้สึกไม่เข้าพวก ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้จัดทำคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป ขอบคุณค่ะ